เอาละสวัสดีทุกคนนะ คลิปนี้นะอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Old School เหมือนเดิมนะแม่วันนี้เราจะมาวันนี้นะเดี๋ยวจะพาทุกคนมา enjoy กับ weekend ต่อนะในในเกมนี้ เพราะว่า เพราะว่าอยากทำใน weekend แม่ตอนตอนผมก็จะจะกำลังใจนี่ใช่ไหมกำลังจะเลิกเรียนใช่ไหมโดนโดนกล่าวหาว่าผมเป็นคนก่อไฟ เอาไปสมัยเนี้ยเกมสมัยเนี้ยเกมเนี้ยมันเนี่ยถ้าหากใครดูโพสนะก็อาจจะเข้าใจง่าย เข้าใจง่าย นะอาจารย์ที่มีชื่อว่ารูเพิร์ตดัมเมอร์เป็นคนทำต่างหากไม่ใช่ผม เดี๋ยวเปิดห้าภาพให้ดู ส่วนมาคือ history นะหรือว่า ประวัติศาสตร์ โอ้
Hey yo, what the
โห ไฟไฟเข้าแล้วเนี่ยมีตรงหูอีกเหรอ จะประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะทุกคนเริ่มวันใหม่ เดี๋ยวจะไปเริ่มวันใหม่นะคือวัน วันนี้เนี่ย กิจกรรมมากมาย กิจกรรมมากมาย อ้าว นี่นี่ขาดมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยว ตุ้มเลยตุ้มเลยเมื่อ กี้
My ears burn.
อ้าว อ่ะ มีคน จัดการ กดพี่ขอโทษขอโทษ โอ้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 ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค โอ้โหใช้ใช้วิธีดองโอ้โห ผมไปมอง เออ เฮ้ยนั่นมาเอ้ยสีไอ้เหลืองอ๋อ English book โอเค ผมขอ ขออนุญาตกรีหาหาหาทำกินก่อน โอ้ยสูบบุหรี่เจ๊สูบบุหรี่ไม่ดีอะเนี่ย อร่อยไหมล่ะโรตี อี เหล้า โอ้โหละเมิดสิทธิ์แบรนด์ดังเลยนะทุกคน ดื่มเลย ดื่มเลย ชีวิตวันหยุดจะเป็นยังไงโอ้โหแตกด้วย อ้าว อ้าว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  โอ้เดี๋ยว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 ทำไม
What the fuck?
โอ้ โอ้ โอ้กระจกแตกด้วยตรงนี้ เออ มีอะไร นี่นี่นี่จับจับปืนผิดปั๊บ ช่วยช่วยฉันด้วยลอรี่ ฉันฉันจัดการให้ โอเคชิป ชิปผมก็เดิมชิป มาดิ มาดิ นี่ นี่นี่นี่ โอ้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 โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว นี่จะมาเสียเลือดหรือ นี่เนี่ย เตะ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  เพื่อ เต็มเต็มไม่ได้ดู เออ โซน่าลู <laughs> หลับแป๊บนึง อ่ะมีมันมันมีปัญหาใช่ไหมเนี่ย
The next day.
แปด เอ็ก เอ เอ็ม แล้วทุกคน อ่ะมานี่ นี่ ตายไป เคตี้เนี่ย betrayal มาก คือหักหลัง ตายอ่ะดีกว่า แต่แต่เสี่ยงแต่ต่อการโดนจับหรือเปล่า อ่ะคือโอเคผมไปพาทุกคนมาปิดเทอมใช่ไหมทุกทุกเกมไม่ไม่ยอมปิดเทอมเลย เกมเกมเนี้ยไม่เคยปิดเทอมสักนิด อุ้ย jump scare jump scare ได้สะสะใจมาก อ้วกอ้วกจะระเบิดอยู่นะไอ้บ้า แอป โอเคผมผมผมว่าผมจะพักที่โรงแรมนั่นแหละยี่สิบห้าดอลลาร์ โอ้โห มิสเตอร์โรสตีนโรสโรส ทีน
Boy, what the hell, boy?
เออใครมันนอนวะน่ะอ่ากูแมนใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่ นี่นอนบนพื้นสินะโอเค
The next day.
โอ้โหนอนไม่หลับทุกคน เตรียม ผมเตรียมไม้แบตไว้ไว้อยู่นะ เจอเจออะไรผิดพลาดไหม ใครมันโทรมาวะ ต้องคุณต้องการ magazine ใช่ไหม ได้ฉันเอาฉันเอาเลยก็ได้ อ่ะ magazine อ่ะดูซิว่าเทรนด์ใหม่เข้ามายัง ไม่มี ไม่มี hairstyle เฮ้ยเล็กแมทแมเล็ก material สิบหกเฮ้ยปิดโอเคต้องเปิดแฟชั่นแฟชั่นแมวให้เปิดเดี๋ยวผมกลับกลับมาอีกที โอเคดูดิ costume ใช่ไหม เล็ก material เล็ก โหสิบหก เฮ้ยสวยว่ะแต่สวยได้อีกที่สุดคือ ฮิปฮอป โอ้โหฮิปฮอปฮิปฮอปมาก กลายเป็นเด็กฮิปฮอปได้ตอนไหนเนี่ย ก๊อปปี้ไว้ก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวไปเลย เคสเลย แต่ไอ้ teacher เนี่ยผมผมเอาไว้ดีกว่านะโอเค
อ่า
กลับชุดโอเคเจอกันเจอกันตอนเจ็ดโมงหรือไม่ก็แปดโมงแหละ อ่ะ บาร์เบดแบดอีกแบดอีกแล้ว ทุกคนต้องชอบแน่นอนว่าผมมีเทรนที่ตรงตรงตามจังหวะแต่ถ้าเป็นไว้ผมโลนน่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนไว้ดีกว่า ไว้เปลี่ยนทีหลังสักครู่นะ โอเค เซตี้เพิ่มแล้วนอนก่อนเลย เจ็ดโมงเรียบร้อยฮะตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว อ่ะได้เวลา อ่ะได้เวลาดูแล้วว่า ผมต้องโดนจับหรือเปล่าเพราะผมทำกระทำผิดมามาเยอะมาก จะฆ่าคนอื่นหรือไม่ก็ จะฆ่าคนอื่นหรือไม่ก็การการต่อยหรือ assault นั่นแหละ assault นั่นแหละทุกคน มาดูสิ ไม่มีอะไร โอเค คลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้เลือกกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บุยบุย